กินโคตรเป็นอ่ะ ใช่ยังเหลืออยู่ ไปอ่ะกูอยากไปเล่นเลยพี่ว่า แล้วมันก็จะลอยไปข้างบน
เอาละนี่นะครับนี่นะครับ
มึงเห็นที่เลยโยงไหมมันก็ไปนะ
แล้วมันแล้วไอ้นี่ นั่นครับนั่นครับ
เฮ้ยเสียแล้ว มากแล้ว เสียงแหบไปอ่ะ
ไอ้พอสมึงเอา
บ้างซ่อนไว้ไหน
ฮะ
พี่บ้างอ่ะ
เอามึงมากันแล้ว
ไอ้ปื้มไอ้ปื้มเดี๋ยวรอกระทงเสร็จจะไปเอาพี่บ้างบ้านไปพอสให้พอสไปด้วย โอเคไหมพอส
เออเออถ่ายก่อนกูถ่ายกูถ่ายก่อน
เออถ่ายไว้โอเคพี่พอส
กูถ่ายวิดีโอลง YouTube แล้วเนี่ยได้หนึ่งนาทีละ เนี่ยนะดูนะ เอาละครับท่านผู้ชม
ถ้าไม่มืออาชีพไอ้เศษหูตกใส่แล้ว
นี่นะฮะดู
เออ
ทอดอะไรนะ
เห็นสะเก็ดไฟผูป่ะนั่นแหละถ้าไม่มืออาชีพตก
เอาแล้ว ไอ้เหี้ยถ้าโดนสะเก็ดไฟมันจะเจ็บปะ
ร้อนอ่ะ
แม็กโดนมา
โดนดิ
ใครโดน
พี่คนที่เข้าไปจุดหนู ชื่ออะไรไม่รู้ มาตอนไหน
โอ้ย
ฟอสี่ดู
นี่
แต่คนที่กลัวไม่กลัว
ไอ้ปอง
เฮ้ยไฟไหม้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย
งานลอยกระทง งานลอยกระทง ต้องก็เกียร์เลยนะไปนะต้องรีบไปด้วยมันลอยกระทงเขียนว่าลอยงานลอยกระทง
เอาแล้ว นี่นะ เอาปุ้นไม่ถ่ายเหมือนตอนที่แล้วอ่ะ
ไม่เอาหรอกปีที่เรากรีดแล้ว
นี่นะครับนี่ฝั่งนู้นจุดแล้วนะ
เดี๋ยว
ครับ มันไม่กระเด็นมันหยดอยู่ตรงนั้น
มันใช่ไฟเย็นไหมวะ
ฮะ
ใช่ไฟเย็นนะ
พี่พอถ่ายรูปหนูด้วยถ่ายรูปหนูด้วยถ่ายหน่อย
มันเป็นไฟเย็นแบบอีกแบบนึง ฮะ
ถ่ายหน่อย ตอนนี้วันงานลอย
มันมัน ไม่รู้
ลงมาเลยไหมไม่ต้องกลัว
ลอยลอยนั่นหน่อย เนี่ย ไปลอยทอง เดี๋ยวอันนี้เขาเอากระเป๋า
นี่ครับ โอ
ไอ้พอ้ ไอ้พอมันจะระเบิดแล้วไอ้พอไอ้พอ เออ
เขากำลังบรรจุกระสุน บรรจุกระสุน ยิงพ่อยีรับยิง เสียพ่อยิง พ่อยิงแล้ว ยิง โอ้ย พี่พอสไม่ได้
นะ
โอ้ย เอ้ย เจ็บ เอ้ย เอ้ย หมดแล้วเหลือแค่ไฟตรงนี้แล้ว ใช่เหรอ นี่นะครับเหลือแค่ไฟตรงบริเวณนี้ฮะนี่ฮะ คนหน้าคน
ครับก็ที่จบไปแล้วนะครับก็เป็นการแสดงพลุไฟนะครับจากทีมงานนะครับชุมชนหมู่เก้าของเรานะครับ นำโดยท่านผู้ใหญ่กันชิดแล้วก็ท่านประธานชุมชนนะครับพี่สนอนะครับผม ตรงนี้ก็ให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่เตรียมกระทงมาลอยลงไปลอยได้เลยนะครับทยอยกันลงไปนะครับ เชิญเลยนะครับผม
ไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ
ทยอยกันลงไปได้เลยนะครับค่อยๆลอยกระทงลงไปนะครับ
เจอกันปีหน้าครับบ๊ายบาย